พี่เก่งสวัสดีครับพี่ เมื่อกี้เห็นที่ช่วยช่วย train ด้วย
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่เห็นเออเน้นเน้นศอกไปเหรอพี่หรือว่ายังไง
ก็ ก็เน้นหมัดเน้นศอกครับเพราะว่าอ่านว่า ต้องเปิดแผลก่อนครับเราจะได้ต่อยง่ายเพราะมวยเข่าถ้าโดนศอกโดนอะไรนี่ พอแตกหน่อยมันก็จะเข้าทางเราพูดง่ายๆ
อ่า
อาจจะวิ่งเข้ามาขวาเราเราก็เลือกเตะเลือกแทงเลือกฟันได้
ก็พยายามมีอาวุธ อาวุธลับ
ใช่มีอาวุธ
อาวุธอันตราย
ใช่
ถ้ายิ่งได้นับก่อนหรือว่าได้แผลแตกเนี่ย
ใช่
ทำให้เกมเราจะง่ายขึ้น
ต่อยง่ายเพราะทุกวันนี้มวยแตกนิดเดียวราคาวิ่งครับแตกนิดเดียวเลยสี่หนึ่งห้าหนึ่งแล้ว มวยแตกนี่ต่อยพอพอแตกแล้วมันมันต่อยง่ายเด็กจะต่อยง่ายพอเข้ามาเกาะหน่อยแล้วก็ขวางฟันขวางอะไรสับแทงเลือกได้ แต่เด็กตั้งใจร่างกายดี
ประเมินเรื่องของเนื้อตัวเนาะนักมวยหน่อยครับจากจากตอนแรกๆที่เข้ามากับตอนนี้นี่มันมันมันผิดหูผิดตาขนาดไหนพี่
มา คนละอย่างคนละอย่างเลยมาแบบ มาแบบมวยมวยมันนอกอะซ้อมเบาๆวิ่งแล้วก็เตะศอกเตะเป้าไม่ค่อยมีตัวปั้มบอกว่าอย่างมากก็ซ้อมไม่เกินห้าวันน้องก็บอก
ครับ
แต่ว่ามายี่สิบกว่าวันแล้วดูเนื้อตัวนี่โอ้ ดีดีเยอะเลยครับ
แล้วน้องปรับตัวได้เหรอมาเจอหนักๆไม่กลัวไม่แบบ
เออ ใช่แต่ไม่น่าเชื่อน้องมันมีความตั้งใจพี่
อ๋อ
ตั้งใจแล้วก็
ถ้าตั้งใจถ้าเหนื่อยก็ไม่กลัว
เหนื่อยก็ไม่กลัวแล้วเป็นเป็นเด็กที่ขยัน
ครับ
ไม่บ่น
อ่าจุดบกพร่องจากไฟต์แรกครับพี่ที่เจอกัน อ่าที่เจอมาวินนั่นเหนือเหนือเหนือเพชรต้องมาแก้ไขอะไรบ้างพี่
ก็ ลูกตั้งจังหวะเรายัง แบบว่าเด็กมันเขาซ้อมมันนอกอะ
อือฮึ
ไม่ค่อยมีตัวปั้ม ร่างกายพอปั้มหน่อยก็เอวอ่อนหน่อยก็เอวน้องแนงน้องแนงจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่แต่ก็มีหลักเหลี่ยมมาช่วยแทงเขาได้แต่ว่าลูกแข็งแรงไม่มี
ครับ อ่าฮะ
ลูกแข็งแรงทำให้เซียนเขาไม่เชื่อใจคิดว่าเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมด
อ่า
ทำให้ราคาไม่ดี
ครับ
แต่ไฟนี้ ดีแน่นอน
อ่าอาวุธก็รับให้คมขึ้น
คม
แล้วก็ระบบป้องกันตัวด้วย
ใช่ใช่อาวุธหนักหนักกว่าเดิมเยอะหนักกว่าเดิม
ที่พูดอีกรอบนึงครับไฟต์แรกเกมมันเป็นยังไงพี่
เกมไฟแรกก็ เราก็ออกอาวุธได้ออกอาวุธมีเหลี่ยมเคลียร์เขาล้มแต่ว่าเวลาโดนปั้มโดนฟัดเขาเราก็มีมีลูกอ่อนแอนน่ะ
อือฮึ
ลูกอ่อนแอนล้มบ้างล้มไปตามเขาเขาก็อ่านอนาคตจะหมดแล้วอีกอย่างเราเราถอยตั้งรับลุมพินีช่วงนี้ก็ก็ให้มวยเดิน แล้วก็เลยเสียเปรียบเขาวันนั้นแต่ถ้า ราชดำเนินวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็เวทีกลาง
แต่วันนั้นดูว่าเหนือเพชรก็น่าชนะได้เหมือนกัน
น่า น่าชนะครับ ดูอาวุธก็ชนะดูอาวุธชนะแหละแต่ว่า เรา
เขาเขาได้เดิน
เขาได้ลูกเดินได้หน้าเสือ
ครับ อืม
ได้หน้าเสือได้แหละหน้าเสือสำคัญทำจากมวยแพ้เยอะ ก็เหมือนแพ้นิดเดียวพอทำได้นิดเดียวราคาวิ่งอย่างเดียวเลย
ครับก็
หมดสี่ยกเป็นเป็นรองถึงสิบหนึ่งอ่ะมันไม่น่าเชื่อ
เที่ยวนี้ก็ย้ายจากลุมพินีเป็นราชดำเนิน
ใช่ครับผม
เที่ยวนี้การตัดสินราชดำเนินในมุมพี่พี่ว่าการตัดสินเป็นยังไงบ้างพี่
ราชดำเนินช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งครับเพราะว่าการตัดสิน ไม่มีเข้าใครออกใครว่า
ครับ
จบยกห้าก็ยังเล่นได้กัน ตลอดเลยบางทีสี่ห้าหนึ่งก็ชูสวนแล้วก็แห่กันต่อสี่ห้าห้าหนึ่งสิบหนึ่งก็มีชูสวนก็มีว่าแสงไม่ออกแสงไม่ออกเล่นง่ายเล่นง่าย
ครับ ครับ
ตามอาวุธมวย
อือฮึไม่มีแสง
ครับ ไม่มีแสงไม่มีแสงลาดดำเนิน
<laughs> กระแสการเล่นคู่นี้พี่ว่าบนล็อกนี่เป็นยังไงพี่น่าจะดันกันเลยไหม
โอ้ หน้า สองยกน่าจะดันขึ้นมาก็เหมือนไหนเหมือนกันหน้าน่าจะดันกันละเพราะว่าตัวเงินสู้ทั้งคู่
อันนี้ในมุมเซียนคาดว่าบนล็อกก็น่าจะสนุกเนาะสาดเงินสู้กัน
สนุกสนุกสนุกแน่นอน
โอเคครับพี่เจ๋ง